สวัสดีเจ้า วันนี้นะคะที่เรามาทักทายกันด้วยภาษาเหนือนะคะ เพราะว่าเรามีเมนูขึ้นชื่อของทางภาคเหนือมาฝากค่ะ นั่นก็คือเมนูน้ำพริกอ่องนั่นเองค่ะ ด้วยเครื่องบดพริกแกงเครื่องนี้เลยค่ะ ขั้นตอนการทำจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โดยเมนูน้ำพริกอ่องนะคะ เราจะใช้ใบมีดแค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นค่ะ ใส่ลงไปด้านในได้เลยค่ะ เรามาดูกันที่ส่วนผสมแรกกันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกค่ะพริกชี้ฟ้าแห้งพริกขี้หนูแห้งเลาะเมล็ดออกแล้วนำไปแช่น้ำให้นิ่ม ต่อมาเป็นหอมแดงหั่นหยาบค่ะ กระเทียมหั่นหยาบ รากผักชี เนื้อหมู มะเขือเทศสีดา น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก น้ำมันรำข้าวค่ะ กะปิและเกลือป่นค่ะ จากนั้นเราจะทำการปิดฝานะคะ แล้วก็เริ่มปั่นกันเลยค่ะ โดยก่อนปั่นนะคะ เราจะเปิดโหมดเพานะคะ เพื่อทำการกระตุกสองรอบค่ะ เริ่มเลยนะคะ จากนั้นจะปั่นประมาณสองนาทีค่ะ โดยระหว่างการปั่นนะคะ เราสามารถเปิดฝาค่ะ แล้วก็ใช้ตัวพายซิลิโคนนะคะปาดบริเวณโดยรอบของโถค่ะ วิธีนี้นะคะจะช่วยทำให้ส่วนผสมสามารถเข้ากันได้ง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะปิดฝาค่ะ แล้วก็ทำการปั่นต่ออีกหนึ่งรอบค่ะ ในส่วนของพริกแกงที่บดแล้วนะคะ เราจะตักใส่ถ้วยพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมานะคะ เราจะทำการใส่ใบมีดเข้าไปเหมือนเดิมค่ะแล้วเราก็จะนำหมูนะคะ ใส่ลงไปในโถใส่อาหารค่ะ เพราะว่าเราจะทำการบดหมูต่ออีกรอบนึงค่ะ แล้วเราก็เปิดโหมดเผาได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำเนื้อหมูที่บดเสร็จแล้วนะคะ มาพักในชามเหมือนเดิมค่ะ เพื่อจะทำการบดตัวมะเขือเทศต่อค่ะ ก็จะใส่มะเขือเทศลงไปในโถได้เลยค่ะ โดยขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะใช้โหมดเพาเหมือนเดิมค่ะ โดยเราจะกระตุกนะคะ ประมาณ สองถึงสาม รอบค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำส่วนผสมทั้งหมดมาผัดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการผัดกันเลยนะคะ เริ่มแรกค่ะ เราจะใส่น้ำมันนะคะ ลงไปในกระทะได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระทะที่ตั้งให้ร้อนแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะทำการใส่พริกแกงที่เราปั่นนะคะ ลงไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะผัดพริกแกงกับน้ำมันนะคะ ให้มีความหอมค่ะ เมื่อผัดจนพริกแกงหอมนะคะ เราก็จะใส่หมูลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะผัดนะคะ จนหมูเนี่ยเขามีลักษณะที่สุกขึ้นค่ะ เมื่อหมูเริ่มสุกนะคะ เราก็จะทำการใส่มะเขือเทศที่สับกันลงไปค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ ตัวมะเขือเทศนะคะ เมื่อใส่ลงไปผัดแล้วนะคะ เขาก็จะมีน้ำค่ะออกมา เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ และสุดท้ายค่ะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ เมื่อผัดจนส่วนผสมทุกอย่างได้ที่แล้วนะคะ ปิดเตาแล้วก็ตักใส่ภาชนะได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูน้ำพริกอ่องจากเครื่องบดพริกแกง SEVERIN หืมลำแต๊แต๊เจ้า อย่าลืมไปทำตามกันนะเจ้า